กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง มื้อนี้กะ เตรียมของเตรียมของพี่น้องเอ้ย ล้างถ้วยล้างชาม แล้วก็ แบบ เฮาก็เก็บใบตอกใบตองอิหยังนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมาเกียมไว้ พาไปเบิ่งด้านหลังอีกพี่น้องเอ้ย ด้านหลังเรือนที่ว่าเพิ่นสาบเมื่อวานนี้ เพิ่นสาบกับบ่าวต่ายนี่แหละ ว่า แล้วแล้วหรือยังสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ออกมาทางนี้ก็เห็นน้องบิวกำลังล้างถ้วยอยู่พี่น้อง โอ้
สบายดีป้าลุง
อืม
เออ
นี่พี่น้อง สาบแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ทางนี้ นี่
นี่
สาบแล้วแล้ว
ร้อย
แล้วก็ทางนี้กำลังสาบพอน้องบิวกำลังสาบอยู่
ซื้อขึ้นอีกชุด ซื้อขึ้นอีกชุดให้เราเอามาซื้ออีก
กำลังสาบอยู่พี่น้องเอ้ย
เจ้าสบายดีพี่น้องโอ้ยกำลังสาบขั้นตอนสุดท้ายเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ เออมือสุดท้าย
จะเอาไม่แล้วไปแล้วไปจบเกมแหละ
กำลังพากันเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย
เออ
แบบ ยังน้อยหนึ่งกำลังสิแล้ว
ขอบใจขอบใจขอบคุณหักแพงหักแพง
อืม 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 กำลังพากันเฮ็ดใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
มื้อนี้บ่าวต่ายก็ว่าสิได้ ไปบ้านน้องนัดอีกพี่น้องเอ้ย ไปหาหวานใจก่อนพี่น้องเอ้ย แบบ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อคืนนี่ก็ บ่าวต่ายกับน้าก็พากันไป หาหนูพี่น้อง ก็เลยบ่ได้โทรหาน้องนัดเมื่อคืนนี้ แต่ว่าเพิ่น เพิ่นก็น้อยใจพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายที่ว่าบ่าวต่ายบ่ได้โทรหาเมื่อคืนนี้เพิ่นบ่ได้ถามอาการเพิ่นว่า ผลตรวจเพิ่น ว่าเป็นแนวใดหั้นนะพี่น้อง ก็เลยว่ามื้อนี้บ่าวต่ายก็สิไปหาเพิ่น ไปให้กำลังใจเพิ่นคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดบ่าวต่ายก็รักคือเก่าหั้นแหละ และก็เป็นห่วงเพิ่นหั้นแหละ บ่าวต่ายก็คิดฮอดเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยว่าสิไปหามื้อนี้แหละ เมื่อคืนนี้ก็บ่ได้โทรหาเพิ่นเมื่อคืนนี้เพราะว่าบ่าวต่ายไปหาหนูกับน้าแล้วก็เลย บ่มีสัญญาณนะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้โทรหาเพิ่น อันนี้คือทางหน้าบ้านเด้อพี่น้อง ก็เป็นห่วงเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ติดตามเพิ่นตลอดดอกแบบบ่าวต่ายก็เบิ่งในคลิปก็รู้ว่าเพิ่นเป็นโรคไขมันโรคหัวใจแล้วก็เป็นโรคกระเพาะพี่น้องโรคกระเพาะเพิ่นก็เคยเป็นแต่ก่อนบ่าวต่ายก็ไปหาเพิ่นนั่นแหละเพิ่นเป็นโรคกระเพาะแต่ก่อนเพิ่นเคยเข้าโรงโรงโรงบาลได้เทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยญ้อนโรคกระเพาะหั้นแหละแต่ว่าโรคหัวใจนี่ก็ยังบ่รู้ตอนนี้หากะหากะรู้ว่าเป็นโรคหัวใจแบบไขมันโรคหัวใจพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายก็เป็นห่วงว่าสิไปหาเพิ่นอยู่แต่ก็ยังบ่ได้ไปหาดอกว่ากินข้าวเที่ยงแล้วบ่าวต่ายก็สิลงว่าสิขับรถไปหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยถามอาการเพิ่นว่าเพิ่นเป็นแนวใดเป็นห่วงเมื่อคืนนี้ก็คันมีสัญญาณก็สิได้คุยกันอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่าวต่ายไปไปป่าก็เลยบ่มีสัญญาณก็เลยบ่ได้คุยกันกับเพิ่นบ่าวต่ายก็คิดฮอดเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้มาทางนี้ก็เห็นยายบัดนี้
สบายดีสบายดีพี่น้อง
น้องบิวอีก
สบายดีป้าลุง
มื้อนี้ก็มีข่าวดีมาบอกยายอีกเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันพี่น้องจักว่าสิแม่นหยังพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายสิบ่ทันได้บอกจักหน่อยบ่าวต่ายจึงสิบอกพี่น้องมามารู้นำกันเลยพี่น้องเอ้ยทางข้างสาบแล้วเรียบร้อยพี่น้องยังบ่ได้ทาแต่สีทางหน้าดิทางหน้าเรือนก็ปรับดินแปลงดินแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยอนามัยทำความสะอาดยังเหลือแต่ต้นพร้าวคาดว่ามื้ออื่นบ่าวต่ายสิเอาต้นพร้าวลงอีกพี่น้องเนาะบ่าวต่ายสิมาบอกเลยพี่น้องว่ามีข่าวดีหยังพี่น้องกราบสบายดีพี่น้อง
ป้าลุง
นี่พี่น้องมีข่าวดีมีผู้ใหญ่ใจบุญทางญี่ปุ่นพี่น้องเพิ่นเป็นคนไทยแต่ว่าเพิ่นไปอยู่ญี่ปุ่นเพิ่นช่วยเหลือครอบครัวบ่าวต่ายขึ้นเรือนใหม่พี่น้องเป็นจำนวนเงินอยู่ สองพัน บาทพี่น้อง จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเจ็บบ่ให้ได้ไข้บ่ให้มี เพิ่นช่วยเหลือบ่าวต่ายก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเป็นเศรษฐีพันล้านพู้นเด้อสาธุ
ฝากเพิ่นซอยยายมาสองพันบาทขึ้นบ้านใหม่ ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อให้เพิ่นถือหวยรวยเบอร์เด้อให้มีแต่เงินแต่คำเด้อเจ็บบ่ได้ไข้บ่มีพยาธิพะเยาให้หนี้ไกลๆให้มีแต่โชคแต่ลาภให้มาสองพันให้ได้สองล้านสามล้านสาธุ
มื้อนี้บ่าวต่ายก็ว่าสิไปบ้านน้องนัดเด้อพี่น้องเอ้ยแบบไปหาเพิ่นเพิ่นไปเบิ่งผลกวดเพิ่นว่าเพิ่นไปกวดมื้อก่อนน่ะพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายก็เบิ่งเห็นแหละในคลิปแต่ว่าก็อยากไปหาเพิ่นก็อยากไปถามเพิ่นแบบด้วยตัวของตัวเองพี่น้องเอ้ยยายก็คือสิยังบ่รู้ดอกยาย
ยัง
เพิ่นไปกวดอยู่แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องว่าเป็นโรคไขมันโอบหัวใจกับโรคกระเพาะเพิ่นว่า
เออยายก็ฮักก็สิฮู้
โอ้
ยายก็บ่จักว่าคือเห็นไปไปมามาคือว่าเพิ่นอยู่ดีมีแฮง
แม่นก็ว่าบ่ถึงขั้นว่าหนักดอกพี่น้องแต่ว่าแบบเพิ่นรู้สึกหั้นนะพี่น้อง
มัน รู้สึกว่าเมื่อยว่าเพลียเนาะแล้วก็เลยไปกวด
แม่น แต่ว่าเพิ่นไปกวดแต่หลายมื้อพู้นแหละพี่น้องบ่าวต่ายก็ถามเพิ่นอยู่แต่ว่าบ่บ่รู้ว่าเพราะว่าตอนนั้นยังบ่ทันได้ได้ผลกวดพี่น้องก็ยังบ่รู้ว่าแล้วบ่าวต่ายมาบ้านแล้วเห็นเพิ่นถ่ายคลิปบ่าวต่ายก็ติดตามอยู่หั้นแหละพี่น้องว่าเพิ่นไปบ่าวต่ายถามหามื้อก่อนน่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นไปกับแม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นว่าแต่ก็ยังบ่ได้รู้ผลกวดจนตอนแลงมาเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นลงคลิปว่าเพิ่นเป็นโรคไขมันโอบหัวใจกับโรคกระเพาะโรคกระเพาะก็เพิ่นเป็นมาหลายเพิ่นเป็นมาโดนเติบเลยพี่น้องเอ้ยตอนตอนก่อนก็เพิ่นจนเข้าโรงหมอหรือโรงพยาบาลเลยพี่น้องบ่าวต่ายก็ไปหาเพิ่นอยู่มื้อนี้บ่าวต่ายว่าสิไปหาพี่น้องเอ้ย
ที่ไปจอบถาม
แม่น
ข่าวอาการของนางนาดเพราะว่าทั้งนี้ก็เป็นห่วงเป็นใยหูจักแล้วก็อยากไปถามเบิ่งว่าเป็นทำใด
แม่นบ่าวต่ายก็เป็นห่วงเพิ่นอยู่เมื่อคืน
แม่นพญาติพะเยา
เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้คุยกันพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายไปหาหนูกับน้าแล้วก็เลยบ่ได้คุยกันแบบมันมันบ่มีสัญญาณพี่น้อง แต่ตอนนี้เพิ่นเห็นเห็นเพิ่นในคลิปเพิ่นว่าเพิ่นกำลังน้อยใจพี่น้องบ่าวต่ายสิไปหาเพิ่นมื้อนี้พี่น้อง
ก็จะออกไปเบิ่งให้กำลังใจเพิ่น
แม่นจั่งใดบ่าวต่ายก็เป็นห่วงอยู่คือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เจ็บ เจ็บไข้ได้พยาธิก็อยากไปหาก็บ่ติลูกยายก็ขึ้นฮอดคือกันยายก็อยากไปแต่ไปบ่ได้ขับรถบ่เป็น
แม่น บ่าวต่ายก็มัวแต่ขมุกขมุมเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย บ่แต่มาถึงแต่บ้านน้องนัดก็เฮ็ดเวียก หมดมื้อหมดเว็นเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็หาก็กินข้าวแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้องข้าวเช้าก็เป็นข้าวเพลเลยพี่น้องเอ้ย
กินก่อนแล้วจะน้อย
และว่าสิ
จะน้อยก่อนกินทีหลัง
ไปหาน้องนัดอีก
เออกินน้ำเย็น อายกินบ่
ไปถามอาการเพิ่นว่าเพิ่นเป็นแนวใดแหน่
ดูน้ำหวานมาลูก
บ่าวต่ายก็เป็นห่วงกันแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
เห็นเพิ่นลงคลิปเมื่อวานนี่อู้ยเป็นห่วงสุดแหละ
อ่าเย็นแล้วเด้อ
แต่ก็ แบบยังคาเวียกอยู่หั้นนะพี่น้อง
ยังคาของคาก็ว่าอันนั้นก็เมื่อแต่วันนี้พู้นแหล้วมื้อนี้ก็บ่ บ่ได้อยู่ฮอดมื้อนี้แหละคันว่าฮู้จักอันนั้นก็บ่ยากคือว่าแหละอันยากเวียกขึ้นบ้านใหม่เพิ่นนี่แล้ว
แม่ นถ้าแม่เพิ่นก็ขับรถบ่เป็นพี่น้องไปไสก็ต้องให้บ่าวต่ายพาไปพี่น้องเอ้ย
ย่าง <laughs> จะได้บ่ตายบ่พาไป
คันบ่าวต่ายบ่พาไปก็เพิ่นก็ย่างไป บ่าวต่ายก็เป็นห่วงเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ยังคิดฮอดอยู่พี่น้องเอ้ย
ทาง ทางนั่นก็ห่วงทางนี้ก็ห่วงจักที่ว่าได้เนาะทางนั่นก็ผัด อันนั้น ทางนี้ก็ผัดแม่ จักสิไปทางใดทางยา จากเมื่อหน้าจากเมื่อพุ่นแน่จากอยู่พี่แน่
แม่นข้าวน้ำก็ยังบ่ได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย
อดเอาแล้ว
แบบ อยากให้ขึ้นเรือนใหม่แล้วก่อน
ขึ้นบ้านใหม่จังสิ หายตายไปเกี่ยวหรือว่าสิไปเกี่ยวซอย เพราะว่ามันได้บ้านดีแน่แล้วอัดตู้อัดต่างเนี่ยจะไปเกี่ยวซอยลูกจัก สองสามมื้อสองสามคืนนอนอยู่พุ่น
ยายเพิ่นก็อยากไปอยู่พี่น้องหากแต่ว่ายังบ่แล้วแบบยังบ่ทันได้แล้วเวียกยังบ่ทันได้แล้วขึ้นบ้านใหม่พี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้บ่าวต่ายสิไปหาน้องนัดก่อนพี่น้อง ว่าเพิ่นเป็นอะไรแน่แล้ว
ปกติเลยเนาะเห็นพยาธิก็เลยอุกใจก็ปกติเพิ่นแล้วเพิ่นปวดเห็นพยาธิเลยก็น้อยใจเลยว่า
แม่นเพิ่น เพิ่นน้อยใจตัวเองพี่น้องเอ้ย เพิ่นแบบ คิดนำเป็นพยาธินั่นแหละพี่น้อง แล้วก็ เมื่อคืนนี้ก็บ่ได้คุยกันเลย
น้องนัดก็คือกันแล้วบอกให้น้อยมกน้อยใจพยาธิแต่กับปัวดีบ้านเมืองไผก็เคยเป็นคือกัน
แม่น
บ่ให้น้อยใจแล้วน้อยใจเลยให้ขี้ตื่มเข้าไปแล้วพยาธิ สู้
โด จั่งใดก็ขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยเหลือครอบครัวบ่าวต่ายที่เมตตา ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเจ็บบ่ให้ได้ไข้บ่ให้มี ให้มีแต่โชคแต่ชัยให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานเด้อเป็นเศรษฐีพันล้านพู้นแหละ
สาธุ
แล้วก็ขอบคุณเอฟ
สองพันล้านสามพันล้านหมดแล้วเพิ่นให้มาก็ได้
ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องบ่าวต่ายที่ให้กำลังใจเบิดสุผู้สุคน ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้องเด้อให้ถูกรางวัลที่หนึ่งสาธุให้ร่ำให้รวย เป็นเศรษฐีพันล้านกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวต่ายสิได้ลาคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดี